สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปของจีนเช้านะคะ ประจำวันที่ 14 กรกฎาคม 65 เนาะ ตัวเด่นก็คือ 3 กับ 6 ตัวรองก็คือ 5 กับ 8 นะคะ 30 31 35 36 38 60 63 65 68 69 50 53 56 58 59 80 83 85 86 89 368 683 685 69 698 แล้วก็ 735 เนาะ อย่าลืมมาบ่ายมาซื้อเช้าเช้าลงมาซื้อบ่ายด้วยนะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ ต่อไปจีนบ่ายตัวเด่นก็คือ 0 กับ 8 ตัวรองก็คือ 9 กับ 2 นะคะ ก็ 0 0 0 2 0 6 0 8 0 9 8 0 8 2 8 4 8 6 8 9 3 ตัวก็ 890 892 280 926 แล้วก็ 135 อย่าลืมจับคู่ไขว้เอาเด้อ 8008 9229 2002 นะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ ทั้งสองแนวทางเนาะ อย่าลืมมาบ่ายก็ไปซื้อเช้าเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะ โชคดีทั้งสองแนวทางค่ะ ขอบคุณทุกคนนะ จับคู่ซื้อ VIP ก็ได้นะ